สวัสดีครับพี่น้องผมวีรยุทธ์ต่างใจเย็นจากวีรยุทธ์มินิสทรีนะครับวันนี้มีความยินดีที่จะนำคำหนุนใจมาแบ่งปันให้กับพี่น้องทุกท่านนะครับโดยคำหนุนใจของวันนี้คือคำว่าอ่านพระคัมภีร์ดีอย่างไรโดยอ้างอิงมาจากพระวจนะของพระเจ้าพระธรรมสดุดีบทที่สิบเก้าข้อที่เจ็ดข้อที่แปดและข้อที่เก้านะครับซึ่งมีใจความดังนี้ ธรรมบัญญัติของพระยาเวห์ดีพร้อมและฟื้นฟูชีวิตพระโอวาทของพระยาเวห์นั้นแน่นอนทำให้คนรู้น้อยมีปัญญา ข้อบังคับของพระยาเวห์นั้นถูกต้องทำให้ใจยินดี พระบัญญัติของพระยาเวห์นั้นบริสุทธิ์ทำให้ดวงตากระจ่างแจ้ง ความยำเกรงพระยาเวห์นั้นสะอาดหมดจดถาวรเป็นนิจกฎหมายของพระยาเวห์ก็สัตย์จริงและชอบธรรมพี่น้องที่รักครับการอ่านพระคัมภีร์ในชีวิตประจำวันจะทำให้ความคิดความอ่านของเราถูกต้องดีพร้อมชีวิตจะถูกฟื้นฟูหรือฟื้นขึ้นใหม่ท่าทีในใจจะถูกต้อง พระคำของพระเจ้าจะช่วยปรับช่วยแต่งให้เหมาะสมทำให้คนรู้น้อยกลายเป็นคนมีปัญญาคนรู้น้อยตามความหมายของพระคัมภีร์มีความหมายว่าคนที่อ่อนประสบการณ์ที่ถูกชักจูงได้ง่าย ไม่ว่าจะในทางดีหรือทางร้ายแต่พระคำของพระเจ้าจะช่วยยับยั้งความเสียหายที่เกิดจากความรู้น้อยของเราได้นะครับจากหนักก็เป็นเบาจากมากก็เป็นน้อยจากเศร้าก็กลายเป็นยินดีพี่น้องที่รักครับพระคำของพระเจ้า นั้นดี พร้อมฟื้นฟูชีวิต พระคำของพระเจ้านั้นแน่นอนทำให้ผู้อ่านมีปัญญา เราจะกลายเป็นคนที่มีปัญญากลายเป็นคนที่มีความรู้ที่ถูกต้องเหมาะสมและสามารถใช้ปัญญาและความรู้ที่ได้รับจากพระคำของพระเจ้านั้นไปถ่ายทอดไปบอกต่อไปประกาศเรื่องราวของพระเจ้าและชีวิตของเราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนนะครับพี่น้องครับ พระคำของพระเจ้านั้นเป็นข้อความที่ถูกต้องไม่มีผิดพลาดเลยแม้แต่ข้อเดียวนะครับ เวลาเราอ่านพระคัมภีร์ใจของเรานั้นจะยินดีปรีดาปราโมทย์ จิตใจของเราจะถูกชำระให้บริสุทธิ์นะครับพี่น้องครับ จิตใจของเราจะได้รับการชำระให้สะอาดหมดจด ดวงตาก็จะกระจ่างแจ้งสว่างนะครับเราจะเห็น ทุกอย่างอย่างชัดเจนไม่ว่าจะเห็นใจของคนก็จะเห็นชัดเจนขึ้น เราจะเห็น เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเราได้อย่างชัดเจนขึ้นนะครับพี่น้องครับ พูดง่ายๆก็คือดวงตากระจ่างแจ้งเห็นธรรมว่างั้นเลยก็ได้นะครับ ชีวิตถูกเปลี่ยนถาวรเป็นนิจเพราะเต็มไปด้วยความสัตย์จริงและความชอบธรรมแห่งกฎหมาย และพระบัญญัติของพระเจ้านะครับ ดังนั้นพี่น้องที่รักครับถ้าเราอ่านพระคัมภีร์ อ่านทุกวัน ถ้าเราอ่านทุกวันดีทุกวัน อ่านเป็นประจำวันละเจ็ดหน้าก็จะสามารถอ่านจบครบในหนึ่งปีนะครับจริงๆแล้วไม่ถึงปีเพราะหนึ่งปีนั้นมีสามร้อยหกสิบห้าวันแต่ถ้าเราอ่านวันละเจ็ดหน้าผมเอาเจ็ดหน้ามาจากไหนนะครับยกตัวอย่างเช่นพระคัมภีร์นั้นมี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ หน้าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่แต่ละฉบับแต่ละเวอร์ชั่นนะครับอย่างที่พระคัมภีร์ที่ผมอ่านนี้ก็คือพระคัมภีร์ฉบับเน้นคำตรัสของพระเยซูนั้นมี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ หน้าก็เอา เจ็ดหารนะครับพี่น้องครับก็จะได้อยู่ที่สองร้อยสี่สิบวันนะฮะดังนั้นเนี่ยยังไม่ถึงปีเลยนะครับพี่น้องครับหนึ่งปีนั้นมีสามร้อยหกสิบห้าวันดังนั้นถ้าเราอ่านประจำวันละเจ็ดหน้าจะช่วยให้เราอ่านพระคัมภีร์จบครบภายในสองร้อยสี่สิบวันนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับนี่เป็นสิ่งที่ดีและเป็นพื้นฐานชีวิตของคริสเตียนเป็นพื้นฐานชีวิตของคนที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้านะครับดังนั้นขอให้เราอ่านพระคัมภีร์เพราะมีสิ่งดีรออยู่แน่นอนนะครับพี่น้องครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านขอบคุณสำหรับการติดตามวีรยุทธ์มินิสทรีหากพี่น้องชอบคลิปดีๆแบบนี้โปรดติดตามกดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับวันนี้ผมลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ